สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนู ลาบดิบนะครับ ผมก็จะใช้เป็น เนื้อวัวนะครับ แล้วก็เครื่องในวันนี้ก็จะมีตับ แล้วก็30กลีบหรือว่าผ้าขี้ริ้วนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ฟอกขาวนะ ก็ สดๆเลยนะครับ มาจากโรงเชือดนะ ก็นำมาหั่น เป็นชิ้นให้พอดีคำนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะเอาไปสับนะครับ เมนูลาบนี้เราก็จะ สับให้มัน มีความละเอียดเล็กน้อยนะครับ เราจะไม่เอาละเอียดมาก ถ้ามัน ละเอียดมากเดี๋ยวเวลาเราไปปรุงรสชาติเนี่ย มันจะเป็น ผงๆนะครับ มันจะไม่ค่อยได้เคี้ยวนะ เราก็จะแยกเครื่องในไว้ต่างหากนะครับ เนื้อที่เราหั่นเป็นชิ้นนะครับ นำมาสับได้เลยครับผม ความละเอียดเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบได้เลยนะครับ ของผมก็จะเอาความละเอียดประมาณนี้นะครับผม ส่วนผักเครื่องเคียงนะครับ ก็จะมีเป็น ต้นหอมนะครับ ผักชีฝรั่งนะครับ ผมใครจะใส่ เป็นใบสะระแหน่ซอยลงไปก็แล้วแต่ความชอบได้เลยนะครับ ก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ พักเตรียมไว้นะครับ วันนี้ได้ผักมาเยอะก็จะใส่เยอะหน่อยนะครับ จากนั้นก็ มาเริ่มปรุงกันเลยนะครับ ก็นำเนื้อที่เราสับเนี่ย ใส่ลงไปในภาชนะกับเครื่องในนะครับ จากนั้นก็ใส่เป็นตัว พริกป่นนะครับ ผมตามด้วย ข้าวคั่วนะครับ ปริมาณแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ผมจากนั้นก็ตามด้วยผงนัวนะครับ ผมหรือว่าผงชูรสนะครับ น้ำปลาสักเล็กน้อยครับ ผมตามด้วย ดีขมแบบสำเร็จรูปเป็นขวดนะครับ ค่อยๆชิม ค่อยๆปรุงให้ได้รสชาติ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ผมชอบรสจัดก็ตามความชอบได้เลยครับ เมื่อเราชิมเราปรุงจนได้รสชาติที่เราต้องการแล้วเนี่ยเราก็ใส่ผักลงไปตอนท้ายเลยนะครับ วันนี้ได้ผักมาเยอะก็จะใส่เยอะหน่อยนะครับ คลุกเคล้าให้ตัว วัตถุดิบของเรากับผักเข้ากันดีนะครับ เท่านี้ก็ พร้อมเสิร์ฟครับผมกับเมนูลาบดิบนะครับ ใครไม่ทานดิบจะนำไปคั่ว ให้สุกก่อนแล้วค่อยทาน ก็ได้เช่นกันครับ ลองทำตามดูนะครับ